ลีน่าจังฉะเดือดเบลล่าบุพเพสันนิวาส 2 ดังแล้วลืม ถ้าไม่มีฉันเธอไม่ดัง นางเอกขวัญใจมหาชนเบลล่าราณีเปิดใจถึงภาพยนตร์ร่วมทุนฟอร์มยักษ์บุพเพสันนิวาส 2 ภาพยนตร์รักแอคชั่นคอมเมดี้ของค่าย GDH ร่วมกับบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันกลายเป็นหนังที่มีส่วนสำคัญในชีวิต โดยทุ่มสุดตัวกับบทเกสรที่หวังจะสร้างประวัติศาสตร์กับตัวละครนี้อีกครั้ง โดยครั้งนี้กลับมาจับคู่กับพระเอกคู่ขวัญโป๊ปธนวัฒน์เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวความรักในชาติภพใหม่ที่นำพาให้ทั้งคู่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งในสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งหลังจากที่หนังเข้าฉายไปไม่กี่วันก็มีรายได้มากกว่า100 ล้านแล้วแต่งานนี้ดูเหมือนจะมีดราม่าเล็กๆขึ้นมาหลังจากที่คุณแม่ลีน่าจังได้ออกมาไลฟ์ถึงกระแสบุพเพสันนิวาส 2 ประมาณว่าตนนั้นถูกลืมอุตส่าห์ช่วยพูดโปรโมทแต่กลับไม่มีคนพูดถึงแม้แต่บัตรเชิญไปดูภาพยนตร์ยังไม่มีซึ่งหากย้อนไปก่อนหน้านี้ลีน่าจังเคยออกมาพูดถึงประเด็นของเบลล่าและอดีตคนรักเวียจนกลายเป็นกระแสโซเชียลซึ่งลีน่าจังเผยว่าตนเองนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังบุพเพสันนิวาส 2 นั้นมีกระแสมากถึงขนาดนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ